อย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าวันนี้นะพวกเราจะมาถามคำถามกันแบบล้วงลึกใช่แล้ววันนี้มิกะให้ทุกคนถามคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้เกี่ยวกับมิกะแล้วมิกะจะตอบแบบล้วงลึกให้ทุกคนนะได้รู้เลยค่ะเอ๊ะทุกคนอยากรู้อะไรถามมาได้เลยนะคะมิกะชอบสีอะไรคะแต่ผมอาจชอบมิกะนะ อืมบากะบากะ บากะบากะบากะจริงๆแล้วมิกะชอบสี ดำนะคะทุกคนคืออย่างนี้คืออย่างนี้ที่มิกะชอบสีดำนะนะไม่ได้แปลว่ามิกะนะนะเป็นคนที่จิตใจดำมืดนะคะทุกคนแต่ว่ามิกะรู้สึกว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่อะไรก็แปดเปื้อนไม่ได้อู้เป็นสีที่ดูดกลืนทุกสีใช่แสดงถึงความมั่นคงมั่นคงแล้วก็ความหนักแน่นความจีรังความตลอดไปไงทุกคนอือภัยสังคมอ่ะไม่ใช่ภัยสังคมนะไม่ใช่ภัยสังคมสักหน่อยอืมพูดแบบนี้มิกะ โกรธแล้วป้ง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 มิกะโป้โป้โป้แล้ว เอ๊ะแล้วก็ตรงนี้ถามมาว่ามิกะมิกะไหนมิกะลองแกล้งทำเป็นนางฟ้าที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์สักห้านาทีหน่อยครับอ่ะทุกคนคะมิกะใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่แล้วนะคะไม่ต้องแกล้งหรอกค่ะแต่ว่าเพื่อทุกคนแล้วเนี่ยมิกะจะจะจะห้านาทีจับเวลาห้านาทีมิกะจะเป็นนางฟ้าที่ไม่สดใสขนาดนี้ใช่มิกะจะเป็นนางฟ้าที่เรียบร้อยลงนิดนึงอืมโอเค เดี๋ยวมิกะจะเป็นนางฟ้าที่อ่าน่ารักไปอีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคนมิกะไม่ใช่ภัยสังคมนะคะทุกคนอืมทุกคนน่ะเลิกล้อมิกะได้แล้วแล้วมิกะก็ไม่ใช่คนลงลามกด้วยนะอืมใช่มิกะน่ะเป็นนางฟ้าที่น่ารักที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะคะมิกะนะเป็นนางฟ้าที่น่ารักที่สุดแล้วแต่งั้นหลังจากนั้นมิกะก็เป็นนางฟ้าสุดเอโร่สิครับมิกะไม่ได้เป็นนางฟ้าสุดเอโร่สักหน่อยนะพวกได้เนี่ย มิกะไม่ใช่เป็นนางฟ้าสุดเอโร่สักหน่อยนะคะ แหมคุณก็พูดไปอยากถามคุณมิกะว่าชอบอ่านนิยายหรือเปล่าถ้าชอบอ่านแล้วชอบอ่านแนวไหนครับมิกะล่ะคะถ้าเป็นนิยายเนี่ยมิกะชอบอ่านแนวเอแนวแนวผจญภัยนะแนวที่แบบว่ามีปริศนาเล่นลับปริศนาเล่นลับให้แบบว่าเราได้ค้นหาแล้วก็ระทึกไปพร้อมๆกับตัวละครเนี่ยมิกะเคยอ่านเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะมิกะพูดได้ไหมแต่มิกะจะไม่พูดชื่อเรื่องนะครับเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีโจรกลุ่มหนึ่งที่ต้องไปบุกสุสานค่ะทุกคนไปบุกสุสานแล้วก็แบบผจญภัยไปเจอนู่นนี่นั่นแล้วก็ค้นหาความลับของต้นไม้เทพเจ้าว่าต้นไม้สุดมหึมาที่อยู่ใต้พื้นพิภพนะคืออะไรกันแน่เออเนี่ยอะไรแบบนี้มิกะชอบมากๆเลยค่ะโอเคครบห้านาทีแล้วครบหรือเปล่าไม่รู้แต่มิกะพอแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า มิกามิกาไหนมิกานะนะจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขนาดนี้หมายความว่ายังไงกันคะทุกคนดูที่หน้าอกหน้าใจของมิกะที่มันบึ้มบั่มขนาดนี้สิคะทุกคนเห็นไหมว่าหน้าอกของมิกะเนี่ยนะบึ้มบั่มขนาดไหนใช่ไหมใช่ไหมเออเป็นคนลุงใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงเอ๊ะ หมายความว่ายังไงกันคะมิกะไม่ใช่คุณลุงสักหน่อยอ่ะแม้พูดแบบนี้นะอยากจะโดนมิกะ ฟาดก้นเหรอคะบอบอกว่ามิกาเป็นคุณลุงอย่างนี้พวกนายคิดจะท้าทายอำนาจมืดสินะคะอย่าคิดว่ามิกาเป็นนางฟ้าแล้วจะทำอะไรแบบนั้นไม่ได้อะฮะ เอ๊ะแต่มิกานะนะจะปล่อยไปแล้วกันนะถือซะว่าเป็นครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่ามิกาเป็นคุณลุงอีกล่ะเฮ้ คำถามต่อไปนั่นก็คือมิกาสามารถ roleplay เป็นคุณภรรยาสาวได้ไหม อ่ามิกาอยากจะบอกว่าถ้าอยากให้มิกา roleplay เป็นคุณภรรยาเนี่ยมิกาทำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะมิกาเป็นนางฟ้าที่มามอบความสุขให้ทุกคนถ้าจะให้มิกาไปเป็นภรรยาเนี่ยมิกาทำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่า พรุ่งนี้เช้ากินอะไรดีคะคุณสามีคะหรือว่าอยากจะกินเป็นไข่เจียวดีไหมคะไข่เจียวใส่ใจลงไปด้วยหรือว่าอยากจะกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไข่เจียวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไข่เจียวเนี่ยก็คือมีมัฟฟินนั่นเองค่ะขนมมัฟฟินนะคะเป็นอะไรที่น่ากินมากเลยนะคะก็มิกะก็แนะนำให้กินเป็นอาหารเช้า อ่า <laughs>